กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ๆในเกม Ark Mobile เอ้ย โอเคครับผม วันนี้นะครับพี่ๆก็จะพาไปจับเจ้า ทีเร็กซ์ นะครับผม ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะได้ครอบครอง โอเคครับก่อนอื่นนะครับ เรามาพูดถึงสูตร kibble นะครับ เจ้าทีเร็กซ์ตัวนี้นะครับ มันชอบกิน kibble ของแมลงป่องนั่นเอง ไอแมงป่องนะครับ อันนี้พี่ก็ใส่ของทุกอย่างนั้น ไว้ใน cooking pot หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสูตรผสมพี่ก็จะขึ้นให้เลยนะครับผม ตามนี้เลย โอเค ทีนี้ก็จะเหลือแต่ไข่ของแมลงป่องนะครับ เปิดขึ้นมา นี่ที่พี่มาใส่ไข่ทีหลังนะครับ ก็เพราะว่าพี่ต้องการจะโชว์นั่นเองว่าจะโชว์ไข่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ก็สะสมได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชนิดจากทั้งหมดนะครับ สามสิบแปด ชนิดนะ มันไม่ มันไม่ได้มีตัวเลขบอกนะครับน้องว่าทั้งหมดมันมีกี่ชนิดนะ พี่ไปนับ kibble ที่มันอยู่ในแอปดูเด็กนะ ก็คือมันมีทั้งหมด สามสิบแปด ชนิดที่มันอัปเดตมาแล้วนะครับ ผมไม่รวมสัตว์ dungeon นะครับ โอเค พี่พี่ตั้งใจจะทำสองอันนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วก็จุดไฟไปเลย จากนั้นรอครับรอ โอเคครับ วันนี้มาดูของที่พี่พีเตรียมกันไปนะครับผม พี่พีเตรียมอะไรไปบ้างเนาะวันนี้ก็จะมีนะครับนี่ น้ำนะครับ พี่พีจะไม่หิวน้ำเหมือนคลิปที่แล้วอีกแล้วนะครับ อาน อานนะครับ อานทีเล็กนะครับ แล้วก็กระสุนนิดหน่อย ยาสลบนะครับ ที่เอาไว้รอจังหวะเวลามันหิวเนาะก็เราต้องคอย feed ยาสลบนะครับ ยาคูณสิบแล้วก็ลูกดอกยาสลบหมวกไฟฉายนะครับ แล้วก็ ลูกดอกแดงนะครับ อันนี้พี่พีจะใช้หรือไม่ใช้ไม่รู้ พี่พีเอาติดไปก่อนนะครับ แล้วก็อาหารก็มีแค่นี้นะครับ ที่พี่พีเอาไป คิดว่าไม่ลืมอะไรนะครับน้องๆ โอเค ได้หรือยังเอ่ย น่าจะได้แล้ว อีกนิดนึงครับ โอเคน้องๆ พี่ได้มาแล้วครับผม เราก็ปิดไฟนะครับ เดี๋ยวบ้านไฟไหม้ เปิดไว้ไม่ได้นะครับ โอ้ย ปิดทำไมวะเนี่ย มันมืด โอ้ช่างมัน โอเค ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วไม่รู้อะน้องๆ เดี๋ยวพี่ดูนาฬิกาแป๊บนึง เวลาตีสองครับผม กว่าพี่พีจะบินถึงแม่หิมะมันก็น่าจะเช้าพอดี งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยครับ พี่เจออีกตัวแล้วน้อง ดูดิมันเลเวลอะไรวะ เลเวลยี่สิบห้าผ่านครับ ไม่เอา สีดำด้วย พี่ชอบสีขาวไง โอเคครับผม ไป ต่อ ยาวๆไป ยาวไป เจออีกตัวแล้วครับผม สีนี่แบบไม่ถูกใจเลยบางน้อง เลเวลสิบห้า ไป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  กินนมนอนไปทีเล็กไป โอเค หาต่อครับน้อง
เจออีกตัวครับผม ไม่เจอสีขาวเลยว่ะน้องถ้าเวลสูงนี่ก็เอาเลยหรอกเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ก็คิดอยู่นะ ไม่เอาอะ เอาร้อยขึ้นเว้ยโอเคเดี๋ยวก็เจออีกน้องใจเย็น ไปต่อ เจอตัวแล้วครับ ไปดูกันเลเวลอะไร ห้าสิบยิ่งกว่าตัวเมื่อกี้อีกน้องพี่ยังเจ็ดสิบห้าคือถ้าเกิดว่าสีถูกใจอะเวลอะไรพี่ก็เอาเว้ยแต่นี่แม่งสีก็ไม่ถูกใจเวลก็น้อย มาหาต่อครับ นู่นตัวนึงครับข้างหน้าข้างหน้าตัวนึงที่เพิ่งนึกออกที่ลืมคบเพลิงมาเนี่ยพี่บินไปเรื่อยเดี๋ยวแม่งจะมืดซะก่อนเนี่ยมีน้ำหมวกไปฉาย เลเวลยี่สิบฮ่าตายตายตาย นู่นตัวนึงไปดูดิสีขาวไม่เจอสักตัวเลยผ่านมาห้าหกตัวเนี่ย เลเวลสี่สิบสี่สิบนะสี่สิบร้อยสี่สิบวะดูได้ดู สี่สิบครับผม ไม่เอาไปต่อ
ขอให้ตัวนี้เลเวลสูงๆด้วยเธอ ขี้เกียจหาแล้วเลเวลเก้าสิบห้าว่ะได้แจม ตัวสี่ขี้เล่ขี้เล่ว่ะต้องไปช่วยมันก่อนจริงๆถ้าเลเวลเก้าสิบห้าน่ะมันน่าจะเอาตัวเองรอดได้เนาะ โอเคครับจังหวะนี้ พี่ต้องไปช่วยมันก่อนว่ะมันตีตัวอะไรอยู่เดี๋ยวมันโดนตีตายก่อน อยู่กับข้าเธอทีเล็กอยู่ไหนวะเนี่ยนู่น โหเยอะจังหลายตัวจัง เลเวลเก้าสิบห้าบวกเสร็จก็ร้อยกว่าคือพี่เล่น medium ไงสูงสุดมันแค่ร้อยห้าสิบ แมมมอสตายซะเถอะตายซะแมมมอสตายซะตายซะแมมมอส อะไรวะเนี่ย ตายซะแมมมอส นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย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  ทีเล็กแกต้องอยู่กับข้าข้าช่วยข้ากูมาช่วยมึงนะเนี่ยโถ่เว้ยอันนี้ก็อะไรกูจังเลย ฟัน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 มาครับฟันครับฟันครับฟันครับเฮ้ยทีเล็กไม่ต้องมา โอเคมาเลยมาจังหวะนี้มาบวกกัน วู้ไม่กลัวมึงหรอกทีเล็กมันวิ่งช้างน้อง เนี่ยมันมัวแต่คำรามมันมัวแต่คำรามหนึ่งสองสามสี่สี่ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ด อุ้ยมันนานยังวะ หลับไปดิสองสิบสาม สี่ สิบห้าสี่สิบห้า สิบหกคำรามเหี้ยอะไรเจ็ด แปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อุ้ยมันไม่หลับว่ะยี่สิบสองเอ้าไม่เป็นไรตายวะ โหไอสัตว์ มึงมาเสือกอะไรเชี่ยเอ้ย ไอแมมมอสมึงมาเสือกอะไรเนี่ยมึงมาเสือกอะไร มึงอย่าอยู่เลยมามึงอย่าอยู่เลยมึงอย่าอยู่เลยมึงเก่งเหรอเลเวลร้อยสิบห้าเหรอ โอ้โหเลเวลร้อยสี่สิบห้ามา มึงมามึงมามึงมา ก็กูจะจับของกูมึงมาเสือกอะไรกับกู เว้ย ไอ้นี่ก็ไม่สลบหรอก โอ้ โดนกูแมวมอสกระทืบตายแม่งใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้ อารมณ์เสียวะ หาต่อครับน้องๆเฮ้ยน้องๆพี่เจอเลเวลร้อยสามสิบว่ะนี่ข้ามมาอีกวันนึงแล้วนะพี่กลับบ้านไปเว้ยแล้วพี่ก็ไปเอาของมาเว้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลเวลร้อยร้อยสามสิบเนาะ เออไม่ได้ดูผิดนะครับเลือดห้าพันเก้าเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่หาทำเลก่อนเฮ้ยพี่ออกไป save ก่อนดีกว่าวะไม่อยาก fail อีกว่ะ ไปครับน้องๆไม่รู้มันอยู่ไหนแล้ววะ โดดลงไปจะตายป่ะวะเนี่ย โอ้ยไปไปไปเดี๋ยวมันหาย ลงริมนี้ครับลงริมนี้ ปึ๊บโอ้โหรถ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 เลือดรถ ไปครับไปครับ ยังไงวะทางหน้านุ่นน้อง น่าใช่ มันไปไฟอะไข่มั่วไปหมดเลยวะเนี่ยแมปหิมะเป็นอย่างเงี้ยวะ มันทำให้เราแบบ แล้วเลือดมันก็เหลือมาไม่เต็มไม่เต็มหน่วยมารับลูกดอกเราไงมันก็จะไม่สลบเอาไง มามา มามาเออมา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 ตามมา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  ตามมาตามมาตามมา สามสี่ห้าโอเคเลือดสี่พันหกเจ็ดอุ้ยไม่ได้ปะเดี๋ยวก็แตกครับผม แปดเก้าสิบมันจะกี่ดอกสลบไปเนี่ย วิ่งเร็วหน่อยเฮ้ย อยู่แถวนี้แหละมาเข้ามา สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดเอาดีแรกไปสามสอง สามสาม สามสี่ สามห้าเกาะกูหนานะสามหก สามเจ็ดเอาเดี๋ยวมึงเกาะมึงกับปาก เกาะกูกับปากมึงใครจะแข่งกันมามา มา มา เฮ้ยเลือดมันเหลือพันสามแล้วน้องมันจะตายเอ้ยมันจะตายก่อนเปล่าเนี่ย แลกกันไปเลยครับ เฮ้ยมันจะหลับมันจะหลับมันจะหลับมันหนีแล้วมันหนีแล้ว กูขี้ไม่ยิงวะ ยิงยิง ยิง ยิงหกร้อย ยิง ยิงเข้าไปไม่สลบเรา เลือดมันเหลือสามร้อยนะ เลือดเหลือเท่าไหร่วะสองร้อยได้ดอกเดียวน้อง เฮ้ยสลบแล้วโอ้โคตรโชคดีเลยว่ะ อ๋อพี่ไม่อยู่ในหินได้ไงวะ โอเคครับจังหวะนี้พี่ขอล้อมสไปร์ก่อน โอเคครับน้องๆล้อมสไปร์เรียบร้อย ต่อไปก็ไปรอมันหิวนะ ผมไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้นะดูดิขนาดพี่ยังเข้าไม่ได้เลยอ้าวอยู่เข้าทางไหนวะเนี่ย โอ้ยไม่มีทางเข้าว่ะ กูล้อมตัวเองเข้าไม่ได้ด้วย เฮ้ยเข้าไหนวะเนี่ยทางนี้ทางนี้นี่ขึ้นได้ป่ะขึ้นได้อยู่น้อง จังหวะนี้ก็รอมันหิวครับผม โอเค อุ้ยเลือดห้าพันเก้าน้องแม่งโคตรสุดยอดเลยอะ แจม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  ขาหิวมันเก้าพันหกนะครับ รอรอไปเลยรอไปยาวๆหวังว่าไม่มีตัวอะไรมากวนนะ กวนก็ขอให้เข้าไม่ได้เถอะ พี่มียาสลบมาร้อยหนึ่ง พี่กลับไปบ้านมาเนาะไม่รู้พี่บอกหรือยังเนาะคือเมื่อวานน่ะที่ว่าพี่ fail อ่ะพี่ก็กลับไปบ้านมาไปเอาลูกดอกมาเว้ย ไปเอาลูกดอกมาไปเอายาสลบมาแล้วไปเอาสไปซ์มาเว้ยคือยังไงก็ต้องเอาให้ได้เนาะ โอเครอไปเอายาวครับผม ก่อนอื่นนะครับเราพูดถึงทีเร็กกันก่อนเลยนะครับ เป็นไดโนเสาร์นะครับเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นไดโนเสาร์ช่วงหลังๆของปลายที่มันเป็นยุคของไดโนเสาร์อะเนาะ คือมันเกิดหลังๆกีก้านะครับคือถามว่ากีก้ากับทีเร็ก มันใครเก่งกว่ากันนี่มันบอกไม่ได้นะครับคือในเกมอะกีก้าเก่งกว่านะใช่แต่ว่าของจริงอะทีเร็กคืออยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับแล้วว่าทีเร็กกับกีก้าล่ะมันอยู่คนละยุคกันเออแล้วอีกอย่างหนึ่งครับกีก้ามันไม่ได้อ่านว่ากีก้านะครับที่พี่ไปดูมามันอ่านว่าใจก้านะครับใจก้านอโซลัสนะครับผม โอเค ทีเร็กตัวนี้นะครับอานของมันก็คือ craft ได้ที่เลเวลเจ็ดสิบสี่นะครับผม ของที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับน้องๆ โอ้ยน้องๆดูดิบวกหกสิบห้าเลเวลอ่ะ คือมันก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนาะพี่เล่น medium อ่ะสัตว์สูงสุดมันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีทีเร็กตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวตัวไหนเลยครับผมเอ้ยต้องกลัวดิต้องกลัวใจกล้าใจกล้านอสลัสกับไททันนะครับคือถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ไม่มายุ่งกับเราหรอกสองตัวนั้นอ่ะ แล้วมันโอกาสจะเจอมันก็ยากอยู่ครับผมยกเว้นว่าเราจะไปพยายามหาให้มันเจอนะครับ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวพี่ตัดภาพไปตอนที่มันหิวเลยนะครับเดี๋ยวมาคลิปมันจะยาว โอเคครับกลับมาดูกันมันยังไม่หิวหรอกพี่แกล้งน้องเฉยให้น้องมากดข้ามมันเล่นเฉยครับผม มาดูค่าสลบกันหน่อยครับผม ค่าสลบตอนนี้มันก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ค่าหิวตอนนี้ลดลงไปหกร้อยนะครับผมเออแล้วพี่ลืมบอกอีกอย่างนึงเว้ยว่าทีเร็กนะครับมันมีอาร์เทคด้วยนะเออตอนนี้มันมีไปถึงอาร์เทคแล้วนะครับอาร์เทคเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างเนาะใช้ element เท่าไหร่ใช้เหล็กใช้อะไรบ้างนะครับคือพี่ยังไม่มีหรอกเพราะพี่ยังไม่เริ่มลงลง dungeon ไงพี่ตั้งใจจะทำซีรีส์นี้ไปยาวๆนะครับไปยาวๆทำไปเรื่อยจะมีคนดูน้อยหรือไม่มีเลยหรือยังไงพี่ก็จะทำไปเรื่อยเนาะไม่ได้อยากจะแบบว่าโตไวจับกีก้าโชว์จับไททันโชว์แล้วก็แบบว่าเอ้ยมีคนมาดูพอคลิปต่อๆมาก็ไม่มีอะไรจะทำอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็พี่อยากจะบอกน้องๆบางคนนะครับที่แบบว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่โชว์เทพไม่ลง dungeon ไม่อะไรพี่ทำแน่ครับแต่ว่าค่อยๆทำนะครับทำจากเล็กไปใหญ่ทำจากง่ายไปยากนะครับช่องพี่จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่ยังติดตามมันอยู่นะครับแต่สำหรับผู้ที่ติดตามแล้วเลิกเลิกติดตามหรือเข้ามาดู มา dislike อะไรอย่างนี้พี่พี่ไม่โกรธนะครับเพราะว่าพี่ทำตรงนี้เป็นสาธารณะเนาะพี่ก็ยินดีรับฟังอยู่แล้วนะครับไม่ว่าใครจะบอกว่าพี่พูดผิดพูดเร็วพูดไม่ชัดพูดอะไรก็แล้วแต่พี่รับฟังทุกอย่างนะครับขอแค่บอกมาพี่พร้อมจะพัฒนานะครับก็ขอบคุณมากๆที่มารับชมรับดูกันนะครับผม โอเค บอกแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปเจออีกทีกันตอนพรุ่งนี้เย็นๆเลยเดี๋ยวพี่ไปหาข้าวกินก่อนเชื่อเถอะว่ามันยังไม่ตื่นหรอก <coughs> โอเคครับน้องๆคือพี่พีบอกเลยว่าพี่พีไปกินข้าวมาเว้ยพี่พีก็เปิดหน้าจอทิ้งไว้อย่างเงี้ยคือน้องๆทำเลยถ้าน้องๆมั่นใจว่าค่าสลบเราเอาอยู่นะแล้วก็ล้อมไว้ดีอ่ะน้องๆเปิดหน้าจอทิ้งไว้เลยไปไหนก็ไปคือเอาจริงเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเวลาจริงนะเวลาในเกมอ่ะประมาณสามวัน ที่พี่ผ่านไปพี่รออ่ะจริงๆเราไม่ต้องรอขนาดนี้ก็ได้แต่พี่อยากจะทำให้มันสุดๆเพื่อให้น้องๆเห็นนะเนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูค่าสลบกับค่าค่าหิวของมันกัน นี่นะครับค่าสลบยังไม่ถือว่าเป็นขั้นขั้นวิกฤตนะพี่เอา narcotic อะ feed ไปประมาณหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ค่าหิวมันลดลงไปประมาณประมาณสองพันน้อง นั่นแหละพี่ว่าถ้าเกิดใส่ใส่ไปตอนนี้พี่พี่กะว่าจะให้มันแบบทีเดียวติดไง พี่จะรอต่อหรือว่าจะไปต่อดีวะเอาเลยนะพี่ขอเอาเลยนะเพราะมันสามวันแล้วที่ปล่อยให้ฮูคี้มันยืนตากตากหิมะอยู่อย่างเงี้ยโอเคนะ ใส่เลยครับ ขั้นแรกก็ยาคูณสิบไปก่อนเลย kibble พี่ลองใส่ทีละอันนะครับน้องๆ ปึ๊บปั๊บเอ้ยไม่ได้ว่ะ ต้องสองอันมาน้อง โอเคตื่นเรียบร้อยยาฮู เลือดเท่าไหร่วะอุ้ยพี่คิดว่าจะได้เลือดเป็นหมื่น เออแล้วพี่ลืมดูว่ามันเป็นผู้ชายเนาะ พี่อยากจะจับตัวเมียอยู่สีก็ไม่ถูกใจหรอกแต่เลเวลร้อยสามสิบได้ขนาดนี้ มันต้องจัดนะครับเพราะว่าสีขาวที่พี่เจอพี่พอเจออยู่แต่ว่าเลเวลแม่งน้อย โอเคครับจับเสร็จมาได้เลเวลร้อยเก้าสิบสี่เต็มๆนะครับอย่างที่มันให้มาเนาะ เลือด แปดพันหนึ่ง นะครับ damage สามร้อยสามสิบเก้า น้ำหนักเจ็ดร้อยหกสิบถือว่าโอเคแล้วครับผมเราใส่อานไป อีกวิบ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  ลองขึ้นดูปึ๊บโอ้โหเฮ้ยมันสูงป่ะวะผมจะตกไปตาย ลองไปที่ลูกไป ต่อไปไม่ได้เก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ลองลองเดินดูครับ เลื่อนขึ้นนะครับ โอ้เลื่อนขึ้นเป็นการคำรามเออน้องๆใน map หิมะเนี่ยเสียงเกมมันชอบหายเนาะใน map หิมะบ้างในป่าแดงบ้างบางครั้งบางทีอ่ะเสียงเกมมันชอบหายตรงนี้น้องๆที่เล่นเกมอาร์คคงจะพอรู้นะอ่ะมาแล้วพอพูดปุ๊บมาปั๊บเลย เอาเลื่อนขึ้นครับ โอเคเลื่อนขึ้นการคำรามนะครับคำรามเลื่อนลงเลื่อนลงไม่มีอะไรครับผม โจมตีก็กัดงำงำงำโอเคครับพี่น้องๆเดี๋ยว พี่ลองพาไปหาไฟตัวอะไรไฟไปเกาะคาโน่ดีกว่าเพราะที่อื่นมันคงไม่มีที่ไหนเหมาะกับมันแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเจอที่เกาะคาโน่ครับผม มาแล้วครับน้องๆตอนนี้พี่ก็อยู่ที่เกาะคาโน่นะครับในเวลาใกล้ๆมืดเนาะ คือพี่ก็อยู่ในหลืบไหนสักหลืบหนึ่งของเกาะคาโน่แหละคือป้องกันไม่ให้สัตว์อื่นมันเห็นมันมารบกวนเนาะตอนนี้พี่ก็อยู่ระหว่างการ request เจ้าทีเร็กของพี่นะครับ โอเคมาแล้วครับน้องๆผม ทะลึ่งบ้องไหวเนี่ย ไม่รอเลยดูมาถึงปุ๊บให้ไฟเลย ต้องให้ปล่อยให้มันเดินเล่นด้วยน้อง ไม่ได้จะขึ้นเว้ยใจเย็นปล่อยให้มันเดินเล่นไปเองด้วยน้อง นี่ครับให้ไฟแหลกไปไฟเลยลูก ไปหาไฟดิลูก อ้าวอยู่ช่วยทำไมเรา ต้องพาต้องพาพาไม่หาครับผม เอ้าจีจี้ไปอยู่ข้างล่างอีกแล้วจีจี้นี่แม่งชอบเสือกจริงๆเลยหาเรื่องตายตลอดเลยอะ เฮ้ยครับก่อนจะมืดเนาะ ไปก่อนไปดูกันก่อนว่า จะเจอตัวอะไรให้ตีไหมเนี่ย โอ้ stamina เยอะน้องๆเดินมายังไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ย เฮ้ยคาโน่ อัลฟ่าคาโน่นี่ว่า ผู้แจ่มนี่ครับน้องๆงี้ ไปแล้วน้องๆจังหวะนี้เปลี่ยนมุมมอง ไปโชว์รับชมเลยเลยครับ ว้าว อัลฟ่าคาโน่นะครับ ตัวเสือกใหม่แล้วกู เอาสิครับเอาสิครับจังหวะนี้ โอ้ตัวเริ่มมงเยอะเลยครับผม อะไรอะไรอะไรวะกูจะดูรับชมอะไรให้สบายใจบ้างไม่ได้ไง เอาเลยครับจังหวะนี้ใครจะไปวะเสี่ยวเหมือนกันมาน้องๆ โอเคครับผม ใครมันตีพี่พี่ฟันแรกครับผมจังหวะนี้กูจะดูใครจะมาตีก็ตีไป เฮ้ยน้องลูกพี่กัดช้าว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงบ้างวะ ไหวไหมวะ กัดช้าว่ะ ก็เจ็บพันเก้าแล้ว โอ้ยสบายสบายมั้งเฮ้ยอย่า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  พี่วิ่งหนีก่อน ไม่ใช่หรอกเออพี่ต้องการให้ทีเล็กมันป้ายแทน เออโอเค อันปลาคาโน่ครับผม พี่เสียดายเนื้อน่องว่ะ อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอ ตายง่ายๆเลยเหรอ อ่ะเจ้าแค่อัลฟาคาโน่นะครับผม ระหว่างนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะมีใครมาหยุดลูกพี่ได้มั้งอะ ฮะเวลร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยบนเกาะนี้ไม่มีแล้วมั้ง ยกเว้นใน dungeon อ๋อ ในถ้ำหิมะอีกที่หนึ่งเนาะ เอาเลยครับจัดไปจัดไป โอเค จะมืดแล้วจะมืดแล้ว เป็นไงครับน้องๆ ของมันต้องมีเนาะเอาเฮ้ยปล่อยให้กูได้รีวิวลูกกูมั่งสิเฮ้ยไม่เว้นช่วงเลยโอ้ยยังเท่เลยน้องเฮ้ยดูดูอีกทีมันสวยแล้วเนี่ย หล่อขึ้นมาเลยว่ะให้ดูดิ แม่งโคตรสง่างามมาดูดิ โอเคนะครับน้องๆพอจะเห็นภาพแล้วอัลฟ่าคาโน่ก็เป็นขนมแล้วนะครับ บนปฏิพีนี้นอกจากใจกล้ากับไททันนี่ก็ ไม่ต้องกลัวใครแล้วล่ะ โอเคครับถ้าน้องอยากจัดน้องๆก็จัดนะครับสำหรับวันนี้ ขอไว้ที่เพียงเท่านี้สวัสดีครับไอ้สัตว์มาแล้วจัดไปลูกเอางงงงเจอ skill เจอ skill พ่นเข้าไป จ่อยเลยครับจ่อยเลยครับ